เอาละครับทุกคนอยู่กับผมออสพล็อกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในเกม FC ยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ ของธนภูมินะครับ วันนี้เป็น part สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าเราจะย้ายหรือเปล่า ต้องรอชมนะครับ แต่วันนี้ขอโฟกัสกับ สาม เกมที่เหลือก่อนครับ ไปแล้วครับ ไปลุยเกมแรกของ part นี้กันนะครับ เอาละครับเลสเตอร์จะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกจากขวาไปซ้ายครับ ในชุดสีน้ำเงินครับ ส่วนฟอเรสต์ในชุดสีแดงขาวครับ ออกมาที่ธนภูมิ คลองบอลอ่ะตรงกลางให้เพื่อน แต่มาธนภูมิอีกครั้งหนึ่ง แต่เข้าขวาขอปั่นเลย โอ้ย ต้องยืนตำแหน่งนะครับ ธนภูมิ เอ้ย พลาดหรือเปล่า อืม ไม่พลาดครับ ฟอเรสต์ก็ยังได้ครองบอลอยู่ กิฟไว้ อาโวนิยี่ ยาสวย บอกได้นะครับ ของหลังของเลสเตอร์ มันจะโยนเข้ามา โอเค สกัดไม่ได้ ออกไปฝั่งขวาแล้วครับ จะได้โต้ขึ้นมาลูกนี้ของเลสเตอร์ จะได้สวนหรือเปล่าลูกนี้ นอตติงแฮม มาที่อาโวนิยี่ อาโวนิยี่ ขึ้นมากิฟไว้ มาที่เดนิส เข้ามาตรงกลาง กิฟไว้ เอ้ย เอ้ย จิ้มดิ เฮ้ย โอ้ย เกือบ โอ้โห ของทางอาโวนิยี่นะครับ เอาเลสเตอร์ จะได้เปิดยาวลูกนี้ขึ้นมาให้ธนภูมิคืนไปกลางให้เพื่อน ดาก้า อืม ยังไม่ให้นะครับ ธนภูมิออกมาก่อนให้เพื่อนก่อน สวย ยกมาให้ดาก้า โอ้ ไม่มีอะไรแล้วครับ โบเลอร์เหรอ ชื่ออะไรวะ โบเลอร์ เดนิส ยังปิดช่องมาอยู่ อาโวนิยี่ ยาสวย ตรงตรงตัวผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ครับ เล่นเร็วมาควางมาที่ธนภูมิ ธนภูมิได้ใช้ความเร็ว โอ้โห ยังได้อยู่ คืนให้เพื่อน สวย มาเพื่อน เข้าวัน โอเค ไปเองแล้วธนภูมิ ไปข้างหน้าเอง ยังไม่มีช่องได้ ไป เอ้ย ยิงเลยเหรอ โอ้โห ขอบอลเพื่อน ขอบอล ไม่ได้ครับ พอดีนะเว้ยเกมรับเราไม่รั่วนะ พาร์ทนี้ขอชนะ ทั้งสามเลยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาวุธยี่แต่ครับเรียบร้อยครับ พูดปุ๊บยิงปั๊บ พูดปุ๊บโดนปั๊บ เลสเตอร์ ต้องเล่นพาต้องมาเล่นเกมรับแล้วครับธนภูมิจิ้มลูกนี้ได้ครับ ดากาตรงกลางมีธนภูมิวิ่งออกซ้ายมาธนภูมิ ไล่ดวลกระชากความเร็วอย่างไม่ไม่ให้นะครับตรงกลางไม่มี ขอปั่นโอ้โหข้ามคาน เอาฉลับนี่ว่ะ โอเคเรายังฉลับแล้ววะ ธนภูมิจะได้เปิดโค้งโค้งลูกนี้เข้าตรงกลางเห็นเพื่อนอยู่ได้มงโอ้โห อือ อะไรชื่ออะไรวอลฟาสเหรอชื่ออะไรวะ โอ้ลูกนี้ คนเดียวเลยแต่กดไม่ลงแล้วครับฟอเรสยังคลองบอลอยู่กิฟไว้ อาโบนียังพิงอยู่ให้เดนิสยิงลูกนี้ก็ super save ครับ ง่ายพอง่าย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 สวยครับออกมาธนภูมิลูกนี้กระชากขึ้นมา รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะเข้าดิไปแล้วไม่ลงแล้วธนภูมิไปแล้ว เฟกโอเคคืนให้เพื่อนตรงกลาง ช่องนี้เพื่อน เฮ้ยไม่ให้วะ สวย ธนภูมิ ยกเข้าไปให้ดาก้าได้ไหมไม่ได้นะครับไกลเกิน เก็บไว้เดนสวนหรือเปล่าตรงนี้ของฟอเรสผ่านครับตรงกลาง คืนและโอ้โหให้ดาก้านะครับส่งผิดตัวแต่ก็ยังได้แต่ก็ยังดี จะกวาดลูกนี้ธนภูมิแต่นี้ จะเจ้าชัวร์แล้ว โห เอากองหลังฟอเรสหลงมาเลยครับเมื่อกี้ ย้อนขึ้นมาได้หรือเปล่าเพื่อนสวย ไปทางเดนิสครับฟอเรสจะเล่นเอ้าแล้วก็พลาดต่างคนต่างพลาดง่ายนะครับ ย้อนมา ตรงกลางธนภูมิขอ power shot ลูกนี้ก็ยังเป็น super save ครับโอ้โห เรายิงในเท้าซ้ายเลยนะแต่พาเมื่อกี้เพิ่งไปอัพอ่าอะไรวะวิ่งฟูดมา เหนื่อยแล้ววะเราอะ เอ้ยสวยดาก้า ไปดาก้าไปเอง ดาก้ายิงยิง ฮะ เออเมนูมาดีกว่าชอบเมนูว่ะ ทด เวลาสองนาทีแล้วครับ จิ้มได้ธนภูมิได้อยู่ของนี้ไม่ได้ ตรงกลางโล่งๆลูกนี้ยิงโอ้โหเป็น super save อีกแล้วโอ้โหอันนี้ก็เซฟเกิน โอ้ก็จบเกมไปเลยนะครับลูกนี้ ไม่มีอะไรนะครับก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ โอ้โห ลูกไอ้ดากาลูกนั้นอะโอ้โหมัน มันน่าจะโอ้โห เบิร์ดคำสิบอกว่ะ ไปต่อครับมีอะไรมาแจ้งเตือนหรือเปล่าเฮ้ย โอ้เจอกับอิปสวิตว่ะ เฮ้ย ไปซ้อมก่อน เออ ได้พักยาวขนาดนี้น่าจะ น่าจะฟิตนะ ไปแล้วครับ เอาละครับไปลุยเกมที่สอง part นี้เลยครับเจอกับอิปสวิตครับ เอาละครับเลสเตอร์จะเปิดบ้านพบกับอิปสวิตแล้วครับ King Power Stadium ขอ เอาเป็น เรตติ้งเหมือนเดิม ง่าย เลสเตอร์จะเป็นคนเขี่ยลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับในชุดสีน้ำเงินครับส่วนอิปสวิตก็ สีชมพูเหมือนเดิม เหมือนเซาแธมป์ตันเลย เอาละเออมีเมนูตรงกลางนี้อุ่นใจหน่อย ธนภูมิโอ้ยเอา แตะเข้าข้างในเอาละธนภูมิมีช่องขอ power shot โอ้โห เกมเป็น super save ของผู้รักษาประตูของอิปสวิตแล้วครับ เอาวะขอวันนะเพื่อนมงเออไม่ออกไม่ออก โอเคได้อยู่ เมนูเห็นธนภูมิช่องนี้ธนภูมิเข้าขวาแล้วปั่นเลยโอ้โหแรง โอ้ จิ้มดิโอ้ จิ้มดิโอ้ยจิ้มไม่โดนละสามทีแล้วเนี่ย ขอถอยด้าน เอา stamina อย่าเออ มันจะเอาแรงโอ้โห โอ้นี่ก็เซฟจริงๆ ธนภูมิ ไม่เล่นนะครับ ขอวันเพื่อน เอา เมนู มาตรงกลาง เมนูได้บอลโอเค ขอบอลสวย ตอนนี้มา ดากาเอ้ยผิดตัว <laughs> แรงเกินเออ เออ โอ้โหไม่ได้ครับ สวิต มาฝั่งขวาตรงนี้ ย้อนมาครับยังครองบอลอยู่ครับอิปสวิตไม่รีบ เอ้ย มาฝั่งขวา จิ้ม ได้โอ้โหไม่ได้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกดิโอ้โหเกือมันก็ไม่บังเขาแน่นอน ไอ้ธนภูมิเหมือนเดิมครับให้ทีตรงกลางเมนู เมนูมีธนภูมิวิ่งหาช่องลูกนี้มีดาก้า ขอเฟกหน่อยอู้หลอกสวย ซ้ายยิงเรียบร้อยครับธนภูมิเหมือนเดิมครับขอตะเบะหน่อยเออตรงนี้ดูวะ โหแล้ว เมนูยิ้มเลยนะครับ โหแล้วเราก็หลอกสวยด้วยครับตรงนี้อืมหลังหักเลยยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้แต่ก็ไม่ห่างตัวนะ แต่มันแรงแล้วครับ ดูโอ้เฟกช็อตหลบลูกนี้ครับ ก็หายเลยครับโอ้โหวางเท้าได้ดีจัดครับลูกนี้ เอาละครับเลสเตอร์ก็ขึ้นนำอิปสวิชไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากธนภูมิ ยกมาโอ้โหมันก็เล่นกันแรงโพดเนาะ ห้าสิบห้าสิบก็ไม่ต้องเข้าก็ได้เพื่อนมันเจ็บ แต่อีกสองเกมเนี่ยขอชนะได้ไหม ตรงกลางให้มายิงติดบล็อกครับ ผมไม่ได้ครับเกมรับรอดูเพื่อนครับยืนดูเพื่อนสวยตัดได้แล้วขอสวนหน่อย แทงมาเพื่อน โอ้ ตามหน้าจานเอ้ยได้อยู่ ตบมาโอ้โห เฮ้ย มึงตบซ่าแท้ คามาร่า โอ้ยสวยครับลูกนี้ ทางอิสวิทยาเออ เฮ้ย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 เคลียร์ดิ โหเล่นหวาดเสียวเกิน มันก็นิ่งโพด เฮ้ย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 มึงก็ออกมาดิมึงโยนมาดิ โอ้ มึงก็โอ้ ไอ้ไอ้ใหญ่กับแมนซิตี้ไปแล้วครับธนภูมิเล่นกับ เมนูออกมาฝั่งซ้ายมีธนภูมิธนภูมิ ชะลอธนภูมิมีดากาครับให้มาดากามีตัววอลแลบให้มา สวย ได้อยู่ ยกมาเสาสองได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ เออยังได้บุกต่อเนื่อง ดาก้า ยิงโอ้โหมึงยิงไปไหนวะน้าก็จบครึ่งแรกแล้วครับโอ้โหเลสเตอร์ก็ขึ้นนำอิปสวิชไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว มาว่ากันต่อครึ่งหลังแล้วครับ อิปสวิชจะแก้เกมอะไรมาหรือเปล่า ตรงกลาง อิปสวิชของบอลดีนะแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสยิงโอเค ฉลับทำไมไม่จับครับผู้รักษาประตูกูเนี่ย เล่นสั้นหรือเปล่า เล่นสั้นครับ ยกมาเฮ้ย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 สวย โอเคโอเคโอเคเห็นไหมเนี่ยเพื่อน โอ เคโอ้โหไม่ได้ ยังได้ครองบอลต่อเนื่องครับอิปสวิช จิ้มไม่ได้ปะจิ้มดิสวย โห ลุมสามเลย ของบอลนะครับอิปสวิชไม่รีบ โหมันก็ย้อน ตรงกลางแล้วครับ หาช่อง กำลังต่อบอลหาช่องอยู่ ย้อนมาอีกแล้วโอ้โห ของบอลยังเล่นกันอยู่ครับล้ำหรือเปล่าจาน ไม่ล้ำนะครับลูกนี้ยกมา ขอบอลเพื่อนสวย ไปครับธนภูมิหนีมา มีดาก้าขอโอ้โหจะแหวก จะไปเองนะครับ ไม่ได้ครับ ยกมาดาก้าขอบอล โอ้โหเอ็น ดาก้ามีธนภูมิฉีกออกขวาแตะเข้าซ้าย ดาก้าไปดิโอ้โห มันเข้าบอลไวยังวะ โอ้โหเสียของเลยลูกนี้ เอาละครับอิสวิตก็ยังบุกมาต่อเนื่อง ยังมีอะไรนะครับสวิต โอ้ส่งมาตรงกลางยาสวยโอ้โหจุกไหมนะ จุกไหมนะ ธนภูมิเข้าบอลตรงนี้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยยายา เอ้ยโอเคโอเคเย็นเพื่อนเย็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 นขอบอลหน่อย ก็ยังต้องแก้เพจขึ้นมาครับธนภูมิ สวยเมนู มาครับให้ธนภูมิได้วิ่งลูกนี้ขอวัดความเร็วเลยครับลูกนี้โอ้โหพลาดของหลังของ อิปสวิชพลาดลูกนี้ธนภูมิขอเฟกโอ้โอ้ย ก็จะเลี้ยงขึ้นมาถึงหน้าโกก็หมดแรงแล้วเอาไม่เล่นนะครับ เล่นเหมือนเดิมครับลูกนี้ขอบอลแตกโอ้โห โดนอะไรไม่โดนโดนลูกมุมอีกแล้ว ออกมาฝั่งซ้ายแล้วครับ ตัวเอ้ยเอ้ยเข้าดิเข้าดิเออ กูต้องมาเล่นเกมรับช่วยเลยเนี่ย เออเจนเจน ไปนะครับไปฝั่งขวาให้เพื่อนเลยดาก้า ดาก้ามีธนภูมิอยู่ ธนภูมิ ออกไปเพื่อนฝั่งขวาครับเล่นง่ายๆเพื่อนเห็นไหมสวยธนภูมิ ธนภูมิแตะมาธนภูมิเลี้ยงเลี้ยงจี้มาจี้มาเฟกหน่อยยิงโอ้โห ยิงอะไรวะน่ะผมไม่ยิงดีๆวะ เออหมดแรงแล้วโอ้โห เพื่อนขอวันโอ้ไม่โอ้โหไม่ใช่เราไม่ได้สุ่มนี่หว่า เอ้ยขอรับดีนะเว้ย ไม่ชนะก็ขออย่าแพ้แล้ววะสวย เข้าบอลเข้าบอลเฮ้อบล็อกโอ้โห หมดยังไม่หมดอีกครับโอ้โหกรรมการยังให้ต่อเตะมุมลูกนี้เป็นเกมรับเลย เป็นเกมรับเลยช็อตนี้ เคลียร์ เอาเพื่อนเออสวย ก็จบแล้วครับ โอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งแบบเหนื่อยมากวันนี้ ก็ มาดูขอ เออโอเคสุดท้ายเจอ บอลหมัดว่ะไปเยือนบอลหมัดด้วย มาดูรางวัล ไป ไปซ้อมก่อนนะครับ ไปกันต่อเร็วๆเลยครับเจอกับบอลหมัดแล้วครับ หมาเลสเตอร์ก็ มาเยือนบอลหมัดแล้วครับเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วครับ โอ้ธนภูมิก็ซอยเท้าไว้รอวิ่งเลยครับ <laughs> ไปเรตติ้งเหมือนเดิมแหละ เอ้าชิบหายผมเลือกผิดโอ้โหเล่นทั้งทีมเลยทีนี้เอาแล้วกดผิด โอ้โหแต่ไม่เล่นทั้งทีมเลยปกติจะเล่นแค่ธนภูมิตัวเดียวไงแต่ไม่เล่นทั้งทีมเลยเอาแล้วครับ โอ้ ชิบหายแล้วยังเล่นไม่เป็นอยู่โอ้ยบอลฟาส โอเค ชิบหายแล้ว ส่วนต่อแล้วครับบอลมัดเล่นมาตรงกลางให้แอนโทนียิงเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนไปเลยครับกาเบรียลเจซุส โอ้โห เอาละครับเลสเตอร์โดนขึ้นนำอย่างรวดเร็วแล้วครับโดยกาเบรียลเจซุส กลางครับเมโน ให้มาธนภูมิ แต่กระชากมา เห็นครับ ไอ้ดาก้าดาก้า มีตัววิ่งยังไม่โอ้โหให้ไม่ได้วันนี้แคเวิร์ดให้มาเจซุส เอ้ยเจนเจน ดาก้าจิ้มไม่ได้โอ้โหแล้วดูมันเล่นดิ ต่อมันไวยังวะ โอ้โอ้ได้สวย จัสตินมาตรงกลาง เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี มีเมนูมารับเมนูให้มาธนภูมิธนภูมิได้พลิกเข้าข้างใน ธนภูมิได้กระชากมาไม่มีช่องส่งลูกนี้ โอ้ ออกมาให้ที่จัสตินเบิร์นไม้ที่ธนภูมิรับลูกนี้ธนภูมิย้อนมา ตรงกลางพลิกปั่นโอ้โห ตรงกลางรับอาดัมมาคุก คุกยัดโอ้ยโอ้ยแล้วดู เฮ้ย แล้วดูมันแทงดิ ใครจะเล่นกับมึงวะว่ามันดึบโอ้โห กูนึกว่าเดอะบอยโอ้โห ใครจะเล่นกับมึง เดอะบอยบ่นี่ โอ้โหวยับเกมนี้ เอาแล้วครับเมนูผ่าบอลขึ้นมามีธนภูมิตรงนี้ ธนภูมิของ ของบอล ตรงกลางให้เมนูเมนูมีดาก้า ยิงดิโอ้โหแล้วมึงไป มึงไปกระโดดได้อย่างวะ ฟังให้อดัม จิ้มดิโอ้ย จิ้มจิ้มดิเอ้ยเจสุยา บล็อกโอ้โหเรียบร้อย เพราะว่าเละว่ะว่ายับเลยเกมเนี่ย โอ้ในเกมสุดท้ายด้วยไงอยากปิดฉากแบบดีๆไง ธนภูมิเลียงตัดขึ้นมา มีดาก้าหาช่องตรงนี้คืนให้ธนภูมิให้ดาก้าช่องนี้ยิงเออมาดิวะ เออมึงเอาบอลมาเล่นดิมึงไปเตะทำไมวะน่ะเอาบอลมาเล่นดิเอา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 เออไปไปวิ่งไป หาโค้ชมึงอะเอาแล้วมีลุ้นว่ะมีหวังว่ะ ของทางเลสเตอร์ สวย มาที่ ฝั่งโอ้โหแทงตรงนี้เมนู เกมสวนขึ้นมาของทาง บอลมัด ไปเคอร์เคส ลูกนี้โอ้โห ว่ามันจะเปิด ยา โอ้โหสวย ธนภูมิโอ้ยโอ้โหมึงก็เอากูคักโพ ไปธนภูมิหลุดมาตรงนี้มีตัวสกินเอ้ยดากาโอ้โหมึง โอ้โห มึงจะไปขวางทางกูทำไมวะเนี่ย อือดีดี เอ้ยเจสุดยาโอ้โหเกือบแตก โห ยับแน่เกมนี้ผมว่า เอาละบอลมาจะได้โยนลูกมานี้โอ้ สวยก็จบครึ่งเวลาแรกแล้วครับ บอลมัดก็ นำเลสเตอร์ไปอยู่สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับลุยกันต่อครับดาก้า เดี๋ยวเร็วเลยครับต้องเริ่มเกมลุกแล้ว ธนภูมิ โดนดักอีกแล้ว เออเออเอ้ยไม่ไม่กรรมการกูกดผิดขอโทษ เอ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้ โหโล่งเลยตรงกลาง เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี มี เอ็น ดี ดี อยู่สวย เอ้ยยายา อุ้ยเกือบช่วงนี้สวย เกมสวนหน่อย สวนขึ้นมาครับเลสเตอร์ สวย เอ็น ดี ดี เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ เอ็น ดี ดี นี่ว่ะเอา เอ็น ดี ดี กว่าละธนภูมิขอกระชากมาเองครับ ไปฝากเพื่อนจัสติน ตินย้อนมาธนภูมิธนภูมิกระชากขึ้นมามีเพื่อน ตรงกลางเล่นกันนะครับจังหวะนี้ เปิดให้ตรงกลาง มีเมนูเมนูพลิกเข้าซ้ายสวยแล้วก็ปั่นเลยเรียบร้อยแล้วครับ ขอเก็บบอลมาเล่นเมนูเออ ตรงนี้ดิวะเลสเตอร์อะ ตอนนี้ตามช่องนี้ดิวะ โอ้โหแล้วดู เมนูโอ้โหแล้วนิ่งเกินเด็กนะครับดู แปรนิ่มๆเลยโอ้โห แล้วก็เปลี่ยนดากาออกครับเอาเจมี่วาร์ดี้ลงมาเออต้องเอาวาร์ดี้ลงมาแล้วเพื่อน ไม่ได้ครับจัสตินจิ้มสวยให้ธนภูมิอีกแล้วธนภูมิปลายแล้วกระชากมีความเร็วแล้วตัวนี้มีความเร็วอยู่แล้วครับ ตรงกลางให้เมนู โน มีวาร์ดี้สวยวาร์ดี้ เออไม่มีช่องโอ้โหโดนเสียบ มันมีช่องยิง เออ เพจโอ้โหมันก็แก้มาได้เนาะ เอ้ย ชิบหายแล้วไม่มีคนเลย ใจเย็นๆเพื่อน บังไว้โอเค เอ้ยเมนู ยา ยาเออ ไปธนภูมิเปิดมาครับเพื่อนเล่นกันสองคนครับธนภูมิมีแรงอยู่แล้ว เก็บแรงแล้ววิ่งธนภูมิออกซ้ายสวย ไปแล้วธนภูมิได้กันโอ้ เจซุสไม่ฝั่งซ้าย ไม่นะสวยอือหือ โอ้ เออ จิ้มดิชิบหายแล้วจิ้มสวยฮะ จานบอลโอ้โหจุดโทษ อะไรวะ โอ้โห จุดโทษดู มีอะไรเลยโอ้โห โอ้โหแต่คว่ำไปเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรแต่คว่ำไปเลยนะ เอาละครับกาเบรียลเจซุสโอ้โห ก็จริงในมุมขวามือตัวเองนะครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวแล้ววะ ขอหน่อยโอ้เฮ้ย โอ้ทันสวย ไม่ได้ไม่ให้อย่างนั้นมันอะ ไปเลยโอ้โห โอ้ย อะไรวะเนี่ยมันจะปิด part นี่สวยๆแต่ดูดิ เสมอสองชนะหนึ่งโอ้ยเสมอสองแพ้หนึ่งโอ้โหดูมันเล่นบอลโอ้โห ชนะไป ยับเลยครับ โอ้โห หมดเวลาแล้วครับ จบ เกมไปเลยครับ โอ้โห เลสเตอร์ก็ แพ้บอร์นมัธไป ห้าประตูต่อสองครับ โอ้โห ผิดหวังจริงครับธนภูมิ ไปยาวเลย เฮ้ย Player of the Season ใครวะ Player of the Season ใคร โอ้โห โอลิวัตกิน ไอติชาเขาครับ โอเค อัพไปก่อน skill point มีอะไรก็อัพไปหมดแล้วครับ ดิบง dribbling เดียว shooting วะ finishing ไหม finishing หนึ่ง passing นี่ขอ เออลอง pass ขอส่งนี้ up up ไป ได้แล้วไหมเนี่ย โอเค รับไปครับ เอเย่นบอกว่า อะไรวะเนี่ย อะไรห้าสิบห้าสิบ อะไรวะ อ่านไม่ออก เฮ้ย ไปลุ้น ไปครับ เอาละครับ ธนภูมิได้ย้ายจริงๆด้วยครับ จบซีซั่นมาที่ยูเว่แล้วครับ โอ้โห เอาแล้ว มา ขึ้นชุดใหญ่ของเลสเตอร์มาซีซั่นเดียวก็ได้ย้ายทีมเลยครับ เนื้อหอมจริงๆ โอ้โห ได้ ขอเลือกเบอร์เสื้อได้ไหม เปลี่ยนเบอร์เสื้อหน่อยละกัน ขอเป็นเบอร์ เฮ้ย ถ้าเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าสิบเอ็ดแล้ววะ สิบเจ็ด นิวโดอะ กลัวเป็นเหมือนกานาโชเลย มาก็ ผมว่ายี่สิบเอ็ด ไม่กดดัน โอเคแล้วครับ ธนภูมิ ยามยูเว่ก็ สวมเสื้อเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ โอเคท่านผู้ชม ขอ ลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็มา ดู กัน part หน้านะครับ ซีซั่นหน้าของธนภูมิว่าจะเป็นยังไงครับ โปรดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ